สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน FC ทั่วโลกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ นี่ค่ะ ถักไหมพรมใบโพธิ์นะคะ ทำใบโพธิ์ค่ะ นี่ค่ะต้องใช้ไม้ หนึ่งอันสองอันสามอันใช่ไหมสี่อันนะคะ ค่ะ อันนี้เราผูกไว้แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ผูกจะช้าหน่อยนะคะ ไม้ยาวจะอยู่ตรงกลางค่ะ อันนี้ผูกแล้วเวลาทำเริ่มทำค่ะ เริ่มทำก็พันที่ไม้ยาวนะคะ ไม้ยาวพันสามรอบค่ะ รอบแรกพันสามรอบนะคะ ไม้ยาว ต่อไปก็ไม้สั้นก็หนึ่งรอบค่ะ ไม้ที่เราแต้มสีชมพูไว้ก็ จะสองรอบค่ะ แต้มสีชมพูไว้สองรอบนะคะ ต่อไปก็ รอบเดียวรอบเดียวค่ะ นี่ค่ะไม้ตรงแต้มสีชมพูค่ะสองรอบค่ะ ไม้ต่อไปก็หนึ่งรอบค่ะ หนึ่งรอบหนึ่งรอบหมดเลยค่ะ ค่ะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ ไม้ยาวสอง รอบที่สองไม้ยาวสองรอบนะคะ ไม้ต่อไปก็หนึ่งรอบหนึ่งรอบค่ะ และจะมีที่แต้มสีชมพูก็สองรอบค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ใบโพธิ์ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ